สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะ อยู่กับดิฉันเนริสาเนยเขียวค่ะ และวันนี้วันอังคารค่ะ พบกับพิธีกรร่วมอาจารย์สมบัติวงศ์คำแหงโฆษกทนายความนะคะ ก็มาอีกวันหนึ่งทุกวันอังคารเลย
ครับ
นะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็จองคิวยาวเลย อาทิตย์นี้มาวันอังคารนะคะ
ใช่ครับ ครับวันนี้มาวันเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะถามรีบดูเบอร์โทรศัพท์ที่หน้าจอเลยนะครับเดี๋ยวคุณอลิสาจะประกาศอีกครั้งหนึ่งแต่เห็นแล้วล่ะ
ค่ะ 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 เห็นแล้วนะคะถ้า
นะครับ รีบเตรียมคำถามแล้วโทรเข้ามา
ใช่นะคะ ท่านผู้ชมที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้เบอร์ 02-338-3596-7 นะคะสามารถที่โทรเข้ามาได้ตั้งแต่ช่วงแรกของรายการเลย
ครับ
ไม่ต้องรอช่วงที่2
ครับ
ส่วนใหญ่ท่านผู้ชมชอบรอช่วงที่ 2 รอฟังก่อน
ไม่เป็นไรช่วงไหนช่วงไหนก็ได้
ใช่รอฟังก่อนว่าเราพูดประเด็นอะไรแต่ไม่เป็นไรนะคะคือไม่ต้องเป็นประเด็นที่เรากำลังพูดคุยกันก็ได้เป็นประเด็นใหม่ๆมาเปิดประเด็นกันแล้วก็มาสอบถามอาจารย์สมบัติได้เลยนะคะตั้งแต่ต้นชั่วโมงเลยก็โทรเข้ามาตามที่ขึ้นหน้าจออยู่ในขณะนี้นะคะ
ครับ ถูกต้องครับ ครับ ใช่ครับ
02-338-3596-7 ค่ะค่ะอาจารย์คะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตนะคะโซเชียลมีเดียเนี่ยค่อนข้างที่จะแพร่หลายเลย
อืม ครับ
เราอยู่ในประเทศไทยเราสามารถสั่งซื้อของได้ถึงต่างประเทศเลยทีเดียวก็เลยทำให้เกิดปัญหามีการหลอกกันเกิดขึ้น
อ่า ตอนนี้ต้องพยายามศึกษาพยายามทำความเข้าใจเกี่ยวกับระบบพวกนี้ก่อนว่าใช้อย่างไรทำอย่างไรใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้ โทรศัพท์คุยกันเมื่อก่อนเรามักจะชอบใช้เสียง
ค่ะ
แล้วจำได้ในอดีตนี่เจออะไรนะเขาเรียกเป็น
ค่ะ อะไรคะ
แพ็คลิงก์ใช่ไหมเออส่งข้อความโอ้ดังปิ๊บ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 มาเท่มาก
เป็นเวลามีข้อความ แหมอาจารย์นี่เหมือนว่าผ่านมาห
<laughs> เออ
ลายช่วงอายุคนหรือเปล่าคะ <laughs> นะคะตั้งแต่แพ็คลิงก์มาถึงโทรศัพท์มือถือ
<laughs> ขยับมาแล้วก็ไอ้ท่อนไอ้กระเป๋าสะพายแล้วก็มาเล็กลง
ค่ะ แบบกระติกน้ำใช่ไหมคะจนตอนนี้
เขาเรียกเป็นกระดูกหมาอะไรท่อนนั้นเออ
เป็นกระดูกม้านะคะที่ต้องแบกกันไปนะอันใหญ่ๆเลย
ครับ ใช่อันนั้นสะพาย
จนตอนนี้วิวัฒนาการนะคะ
ตอนนี้เหลือเล็กนิดเดียวหาไม่เจอเสร็จแล้วไม่ต้องใช้เสียงแล้วครับเดี๋ยวนี้ใช้ตัวหนังสือ
เหลือเล็กนิดเดียว ค่ะ
จะคุยกันทางตัวหนังสือ
ค่ะ
ส่งสัญญาณคุยกันสามารถที่จะสนทนากันได้โดยไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์แล้ว
ใช่นะคะ
ที่ไอ้ระบบพวกนี้เนี่ยเราก็เริ่มสื่อสารกันทางหน้าจอมากขึ้นโดยไม่เห็นหน้าค่าตากัน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อก่อนนี้เวลาจะซื้อของกันเนี่ยถ้าไม่เห็นหน้าเนี่ยไม่เชื่อใจใช่ไหมครับ
ไม่ได้ใช่ไม่เชื่อใจ
ไม่ได้หยิบของดูไอ้นี่ได้ไม่ได้ดีไม่ดีไม่เชื่อ
ใช่เดี๋ยวนี้ค่ะ
แล้วต่อมาเนี่ยพอการสื่อสารนี้ขึ้นมามันเริ่มคุยกันได้ใช่ไหมครับสามารถที่จะตอบโต้กันได้
ค่ะ
และตอนนี้เขาเปิดโชว์รูม
ค่ะ
โชว์รูมไม่ต้องไปเปิดร้านใช่ไหมฮะ
ไม่ต้องเปิดร้านเปิดในอินเทอร์เน็ตนี่แหละ
เปิดในอินเทอร์เน็ตเปิดหน้าจอเลย
เช่าซื้อหน้าจอเข้าไปในโฮมเพจสามารถซื้อของได้เลยสั่ง pre-order ไป
อืม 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 อ๋อ
นะคะสั่งเสร็จแล้วโอนเงินให้เขาโอนเงินให้เขาแล้วบางรายก็ได้ของกลับมาแหละบางรายแต่บางรายก็ปรากฏว่าซื้อไปเรียบร้อยแล้วของไม่กลับมา
ครับ ครับ เอาเป็นว่า
ไม่ได้
โลกใน อินเทอร์เน็ต
ค่ะ
ใน สื่อสารสนเทศนะครับเรียกว่าคุยกันผ่านหน้าจอผ่านเครื่องอุปกรณ์คอมพิวเตอร์โดยที่ไม่ต้องเห็นหน้าค่าตากัน
อืม ค่ะ
มันก็ไม่แตกต่างจากโลกในชีวิตจริงเท่าไหร่นักนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อของในตลาดเนี่ยเข้าไปใน
ค่ะ
ย่านสินค้าตลาดนัดหรือว่าห้างสรรพสินค้าเข้าไป
ค่ะ
มันก็จะมีคนค้าขายหลากหลายรูปแบบใช่ไหมครับ
อืม
และตัวสินค้าก็จะมียี่ห้อแตกต่างกันคุณภาพที่แตกต่างกัน
ค่ะ อืม
คนขายก็มีทั้ง เกรดสินค้าต่างกันแต่หลายๆกลุ่มก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดี
อืมทุกอย่าง
เพราะฉะ นั้นโลกความเป็นจริงเป็นอย่างนี้โลกในมัลติมีเดียในสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศก็มีเหมือนกัน
ค่ะ ก็เป็นเหมือนกันอืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในตอนแรกที่เขาขายของผ่านสื่อออนไลน์กันเนี่ย
อืม
เราสั่งซื้อสินค้าไปสินค้าที่ส่งมาก็จะค่อนข้างที่จะตรง
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็มีสเปคมีเงื่อนไขมีคุณสมบัติอะไรครบถ้วนหมด
อืม
ที่ตัวเงื่อนไขที่เขาประกาศขายนี่อาจจะต้องดูนะครับว่า
ค่ะ
สินค้าที่ส่งมาหากไม่ถูกใจคืนเงินได้ภายในกี่วัน
อืม
หรือจะต้องโอนเงินก่อนหรือบางอย่างส่งมาแล้วโอนเงินไปทีหลัง
ค่ะ
ก็สามารถทำกันได้แล้วแต่จะตกลงกันได้
อืม ค่ะ อืม
ทีนี้ในบางส่วนเนี่ย เริ่มมีปัญหาใช่ไหมครับ
ใช่นะคะถ้าเป็นของชิ้นเล็กมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกของแค่ 200-300นะคะแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมีขบวนการที่เรื่องของการสั่งซื้อ
อืม อืม ครับ
iPad
อืม
iPhone นะคะโดยเฉพาะของอิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ราคามันไม่ใช่ถูกๆนะอาจารย์
อ๋อ ไม่ต้องไปเข้าแถวซื้อ
ใช่บางคนใช่อย่างเวลา
คลิกเข้าไปปุ๊บมาเลย
ตอนนี้มันดังมากนะบางคนเข้าไปในช็อปเนี่ยโหกว่าจะรอกันเป็นเดือนแต่ถ้าสั่งจากทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยบางทีส่งมาจากต่างประเทศแป๊บเดียวได้เลยแต่ว่าถ้าโชคดีไปเลือกโฮมเพจเลือกที่เราซื้อเนี่ย
เออ ครับ ใช่ อืม ครับ อ่า ครับ
ไว้ใจได้ก็ได้ของแต่อันไหนที่ไว้ใจไม่ได้ราคาถูก
อืม
ไปดันสั่งซื้อค่ะอาจารย์แล้วเขาโกงเราเราทำยังไงดีคะ
ครับ อืม อ่า
อืม
นี่มีปัญหาเลยนะครับ
มีปัญหาค่ะ
ถ้าเผื่อเราไปร้านค้าร้านใดร้านหนึ่งแล้วมีปัญหาขึ้นมาเราก็ไปร้องเรียนเอาสินค้าไปเปลี่ยนไปอะไรเขาได้นะครับแต่กรณีเข้าไปในโลกของสื่อออนไลน์ซึ่งไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
อืม ค่ะ อืม ใช่
หน้าตาเป็นอย่างไรตัวตนมีจริงหรือไม่ไม่ทราบเพียงแต่มันเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะอืม
ความยากของมันก็คือว่า เราเข้าใจไหมว่าเขามาจดทะเบียนมาจัดตั้งเว็บไซต์
ค่ะ
ใครเป็นเจ้าของตรวจสอบตัวตนได้ไหมและมีความน่าเชื่อถือแค่ไหน
อื ม ค่ะ
นะครับก่อนอื่นนี่ถ้าเขาไปซื้อสินค้าพวกนี้ต้องเชื่อก่อนต้องตรวจสอบให้ได้ก่อนแล้วเขาก็มีชื่อเสียงที่รับรองได้
อืม ค่ะ อื
นะครับ
ม
เราเคยได้ยินเว็บไซต์หลายๆเว็บไซต์ที่มีการประมูลขายของมีการส่งของกันที่ดังๆหน่อยจะมีอะไรพวก
มันจะมีพันพวกมี
eBay ป่ะ
eBay ค่ะที่ต่างประเทศเลยแล้วก็มีอาจจะมีพวกพันทิปที่มีการแลกกันเข้าไปใน market
อ่า ครับ พันทิป อืมอืม
นะคะก็หลายๆเพจเลยตอนนี้นะคะ
ครับ ทีนี้พวกนี้ถ้าเผื่อเขาลงทะเบียนไว้รู้ว่าใครเป็นใครแล้วเข้ามาใช้สื่อออนไลน์เราก็สามารถตรวจสอบได้เหมือนกันว่าเออคุณเป็นใครมาจากไหนติดต่อกันได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างนั้นเวลามีปัญหาขึ้นมาก็จะแลกเปลี่ยนคืนสินค้าอะไรกันได้นะครับเพราะไม่ถูกใจ
อืม คือถ้าเป็นแบรนด์ที่น่าเชื่อถืออันนี้เราสามารถที่จะซื้อได้เลยแต่ถ้าที่มันไม่น่าเชื่อถือล่ะคะอาจารย์เหมือนเอามาขายเป็นโฆษณาย่อยแบบนี้
อืม ครับ ตอนนี้สินค้าดี
อืม
สินค้าดีอย่างที่บอกว่าเข้าไปซื้อ
ค่ะ
iPhone iPad
อืม
ที่จะต้องรอเข้าคิวกันยาวเหยียดเพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพสินค้าอันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วว่ามี
อืมค่ะ อืม
ทีนี้ถ้าส่งสินค้ามาเราจ่ายเงินไปทุกอย่างถูกต้องมันก็จบ
อืมค่ะ
ประเด็นก็คือเอาของชำรุดส่งมาหรือเปล่า
อื
นะครับถ้าของชำรุดส่งมาเป็นของที่มีตำหนิของที่ใช้แล้วของที่ไม่ตรงตามคุณภาพ
ม ค่ะ
โดยเงื่อนไขสัญญาจริงๆถ้าเราซื้ออะไรสักอย่างได้สินค้าไม่ตรงตามคุณภาพเนี่ยก็สามารถที่จะส่งคืนสินค้าบอกเลิกสัญญาแล้วขอเงินคืนได้
อื มค่ะ
ประเด็นที่มันคิดตามมาอีกก็คือว่า
อืม
สั่งซื้อสินค้าจ่ายตังไปแล้วด้วยโอนเงินผ่านบัญชีไปเรียบร้อย
ใช่ อืม ค่ะ
ไม่ส่งสินค้าเลย
ใช่นี่แหละไอ้ประเด็นเนี่ยแหละค่ะ
นะ
<laughs> นะคะแล้วจะทำยังไงดีจะไปตามกันยังไงดี
<laughs> มั นก็เหมือนกระบวนการหลอกกันนะครับหลอกกันโอนเงินไปเสร็จแล้ว
ค่ะ อืม
ไม่ส่งสินค้ามา ปัญหาคือเข้าไปดูเว็บไซต์นั้นยังอยู่หรือเปล่า
อืม
ถ้าอยู่มันต้องไปดูต่อว่าตกลงใครเป็นเจ้าของเว็บไซต์ใครเป็นคน
ค่ะ อืม
ขึ้นมาโฆษณาขายสินค้าใครที่เป็นคนกระทำ
ค่ะ อืม
นี่ถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์ที่มันตรวจสอบได้นะครับสมมติเขามีการลงทะเบียนว่าใครเป็นใครเนี่ย
ค่ะ
ก็สามารถที่จะติดตามไปหาตัวเขาได้
อืม
แล้วถ้ามีการผิดนัดผิดสัญญากันก็ไปฟ้องบังคับกันได้บอกเลิกสัญญาก็ตามปกตินะครับขอคืนสินค้ากันไป
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นขบวนการที่มาหลอก
อืม
อย่างเนี้ยทำกันเป็นขบวนการเลยแล้วทุกคนโอนเงินเข้าไปไม่ส่งเข้ามาเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
ไอการที่เราไปติดตามเองอาจจะลำบากอย่างนี้ถือว่าเป็นการ
ค่ะ
หลอกลวง เป็นการฉ้อโกง
อืม ค่ะ
ไอ้ฉ้อโกงถ้าฉ้อโกงคนคนเดียวเนี่ยถือว่ามีความผิดฐานฉ้อโกงแบบธรรมดาทั่วไปแต่ถ้าประกาศทั่วไปให้คนมาหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินเข้ามานี่ก็เป็นการฉ้อโกงประชาชนฮะ
อืม ค่ะ อืม
อย่างนี้ต้องไปแจ้งความ
ยิ่งถ้าทำเป็นกระบวนการด้วยใช่ไหมคะต้องรีบดำเนินการดำเนินคดีเลย
ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวน ใช่ ใช่ เรื่องนี้ก็ต้องไปแจ้งความเสร็จแล้วก็จะมีหน่วยงานของตำรวจนะครับเข้าไปทำการสืบสวนสอบสวนหาว่าแหล่งที่เป็นต้นตอในการหลอกลวงนี้เป็นใคร
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ใครเป็นเจ้าของโฮมเพจใครเป็นเจ้าของเว็บไซต์ใครเป็นผู้ดูแล
อืม
เข้าไปต่างๆเนี่ยแล้วก็ไปสอบสวนหาตัวผู้ที่กระทำความผิด
อืม
นี่ตัวเจ้าของเว็บไซต์เองเนี่ยถ้าปล่อยให้มีคนเข้ามากระทำผิดในเว็บไซต์ของตัวเองในฐานะที่เป็นผู้ดูแลนะครับอันนี้คุณก็ต้องมีส่วนที่จะต้องร่วมรับผิดในการกระทำความผิดด้วย
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
มันจะมีกฎหมายเรียกว่าพรบของการกระทำความผิดทางคอมพิวเตอร์นะครับ
อืม
อย่างนี้นอกจากไปหมิ่นประมาทไปกระทำความผิดอย่างอื่นไปหลอกลวงฉ้อโกงใส่ข้อมูลที่ไม่ดีเข้าไป
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ถือว่าเจ้าของต้องร่วมรับผิดด้วยมีโทษทางอาญาจำคุกและปรับด้วย
อื ม ก็คือจริงๆแล้วเจ้าของที่ให้เขาเช่าอีกทีหนึ่งก็ต้องมีการร่วมกันตรวจสอบด้วย
ครับ ต้องตรวจสอบครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ๆให้ลงโฆษณาไปแต่เป็นกระบวนการเป็นแก๊งในการหลอกก็ไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่ ก็เหมือน
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับสื่อที่เป็นตัวกระดาษตัวหนังสือ
อืม
เราเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์
ค่ะ
และให้คนมาลงโฆษณาแต่มีข้อความไปด่าคนอื่นไปหลอกคนอื่นโดยที่เราไม่ตรวจสอบ
อื ม ค่ะ อืม
แน่นอนครับบก.เจ้าของหนังสือพิมพ์ก็ต้องมีส่วนร่วมรับผิดด้วยเช่นเดียวกันและเว็บไซต์ก็เหมือนกันคนที่ไปให้บริการแล้วไม่ตรวจสอบปล่อยเขาไปด่ากันปล่อยเขาไปหลอกลวงฉ้อโกงกันอะไรต่างๆเนี่ยต้อง
โดนหมด อืมนะคะ อืม
รับผิดชอบด้วย
อืมนะคะค่ะก็คงต้องให้ท่านผู้ชมระวังหน่อยเวลาจะไปซื้อของอะไรในอินเทอร์เน็ตก็คงต้องดูนิดนึง
ครับ ครับ ครับ
ว่าเว็บไซต์นั้นเชื่อถือได้หรือเปล่านะคะแต่ตอนนี้มีสายจากทางบ้านค่ะคุณจำนงนะคะสวัสดีค่ะคุณจำนง
ถูกต้อง
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะสอบถามอาจารย์เรื่องอะไรคะ
อยากถามว่าเรื่องที่ดินเหรอครับผม
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เรื่องที่อยู่อาศัยนี่แหละครับ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับมันคือมันโอนไม่ได้เลยตั้งแต่ผมเข้ามาอยู่พ่อแม่มาอยู่ซื้อไว้กับนายอีกคนหนึ่งชื่อทีนี้เขาก็ ไม่อยู่แล้วอ่ะ มาอยู่ ผมก็ปลูกบ้านอยู่ได้มา30 กว่าปีแล้วไปโอนไปหาที่เขาตายก็ไม่เจอ
ค่ะ
ครับ
คุณนริสาต้องช่วยผมนะครับ
อืมค่ะ
หูฟังผมไม่ได้ยิน
อืมนะคะคุณ
เขาจะทำยังไงถึงจะโอนได้แล้วครับ
ก็คือคุณจำนงไปซื้อบ้านไปซื้อที่ประมาณ30ปีแล้ว
ครับ
ให้ที่
ค่ะ
ตรงนี้ มันเป็นที่ ของพ่อครับที่
ค่ะ
ครับ
ของพ่อคือพ่อก็ตายไปแล้ว
อ๋อเป็นที่ของพ่อ ค่ะ
ครับทีนี้พ่อก็ซื้อต่อมาอีกจากนาย จาก
อ๋อค่ะ
ที่แปลงหนึ่งนะมันต่อกันมาทีนี้แปลงที่เขาซื้อนั่นเขาซื้อ
ค่ะ
ด้วยลายลักษณ์อักษรอะไรเขาเขียน กับที่ ผู้ใหญ่บ้านแต่ก่อนแต่เก่ามันไม่มี สัญญาซื้อขายนะครับ
อ๋อไม่มีสัญญาซื้อขายด้วยแล้วก็ไ
ครับ
ครับผม
ม่มีโฉนดไม่ได้มีการโอนกัน
ครับคือ
ค่ะ เป็นการบอกกันด้วยปากเปล่าเหรอคะ
ครับ ครับบอกกันด้วยปากเปล่าคือมีพยานอะไรรู้เห็นก็ที่นี่พยานเขาก็ไปหมดแล้ว
ค่ะ
เอางี้
อ๋อ
คือเ
คุณ
ค่ะ
ขาก็ตายไปหมดแล้วทีนี้
จำนง ที่ดินที่ซื้อขายกันเนี่ยมีเอกสารสิทธิ์เป็นอะไรครับ
มัน เดี๋ยวนี้มันไม่มีเอกสารสิทธิ์คือ
ไม่มีนสสองไม่มีนสสามไม่มีโฉนด
มัน มีแต่ชื่อมันมีชื่อเขาอยู่ที่ติดกับผมเนี่ย ครับ ครับมันมีชื่อเขาอยู่ติดคือนายทองเนี่ย
อืม
มันมีอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเราไปปลูกบ้านไว้
เขาว่าเราปลูกบ้านมาตั้ง30
ค่ะ
กว่าปีแล้ว
ครับ
อืม
โอเค
ปลูกบ้านทับ
ปลูกบ้านมา 30กว่า
ถ้า
ที่ตรงนี้ไว้แต่
ปีแล้ว ค่ะ
ทีนี้ผมไปโอนที่ เขาก็โอนไม่ได้ยังไงว่า
ครับ
อืม
ก็เป็นชื่อของนายทองอยู่ต้องมาหา นายทองเนี่ยตายอยู่ตรงไหนมาก่อนที่ใบเขาจะ ครับถึงจะโอนได้ไง
ที่จะบอกมีชื่อในทองอยู่เนี่ยเอกสารมันเป็นอะไรครับ
มันเป็น ที่เขา